อันนี้ตาจะขุดหน่อไม้นะครับ เอาไปทำกับข้าวเย็นนี้ ออกแล้วครับ นี่ครับหนึ่งหน่อ
ไผ่กินปรุง
นี่นะคะ หน่อไม้จากสวนของเรานะคะ เดี๋ยวยายจะทำต้มจืดให้พี่ใบเตยน้องใบตองกินนะคะ
หน่อใหญ่เห็นไหมเนี่ย
อันนี้เขาไม่ได้เรียกหน่อเขาเรียกหน่อไม้หวานหรือเปล่ายาย
หน่อไม้ กิมจู
กิมจู อร่อยมาก
กิมจูมันก็เป็นหน่อไม้หวานนั่นแหละ อ่อนดีจังเลยเนี่ย เนี่ย อ่อนมาก
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินกับข้าวฝีมือยายนะคะ เมื่อเช้าเรากินไปแล้วมื้อนึงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่วันนี้เราทำหอมหน่อไม้มากเลย วันนี้จะให้ยาย
หอมเนี่ย
หอมมากเลยค่ะแม่เราได้กลิ่นนี่คือไม่ได้ดมอยู่ใกล้นะคะแค่ถ่ายอยู่เนี่ยก็ได้กลิ่นหอมหน่อไม้ โอ้นี่ตาทำตัดมา3หน่อเลยเหรอ
ก็อ่อนนะเนี่ยนะ
อ่อน ยายเคยฝากลุงดาไปให้แม่รถครั้งนึงนะคะขณะแม่รถทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะ พี่ใบเตยกินยังติดใจบอกหน่อไม้ยายอร่อยมาก เดี๋ยวมาดูยายหั่นนะคะ หนูหั่นอย่างแม่นี่แหละแต่ตอนแรกพี่หน่องเขาจะให้หนู เอาที่ปอกผลไม้มาสไลด์ไงมันก็จะบางมากไง
บางมากก็ไม่อร่อย
นี่นะคะก็มาดูยายหั่นหน่อไม้จากสวนเราเองนะคะ จากสวนลุงดา หน่อไม้มันหอมดีนะแม่เนาะ หน่อไม้แบบนี้ป่ะที่เขามาทำหน่อไม้เปรี้ยวหรือคนละอย่างกัน
ไม่น่า ก็อย่างนี้แล้วก็ไอ้นั้น หน่อไม้ลวกอีกอย่างหน่อไม้ไผ่ตงหน่อไม้ไผ่ที่สุก อันนี้หน่อไม้กิมจู
ตอนนี้นะคะยายก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ3หน่อนะคะเดี๋ยวยายจะทำยังไงต่อคะ
เอาน้ำใส่ต้มเคี่ยวสักพัก
เอาน้ำใส่ให้เต็มนะคะแล้วก็เคี่ยว
เดี๋ยวใส่น้ำ แล้วเคี่ยวสักพักสัก10 นาที
นาทีแล้วเราก็มาต้มกันมาทำต้มกระดูกหมูใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็นไผ่ตรงไม่ต้องต้มน้ำทิ้งเลย
อ๋อถ้าเป็นไผ่ตรงมันก็ไม่มันหวานใช่ไหมแม่
ไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง
อ๋อไม่ต้องต้มน้ำทิ้งแต่อันนี้ของเราต้องต้มน้ำทิ้ง
อันนี้กิมจูไม่แน่ใจ ก็เลยต้องต้มทิ้งสักเปล่า
ได้เลย เดี๋ยวมาดูยายทำนะคะทุกคนคงสงสัยว่ายายทำอะไรยายดัดผมนะคะทุกคน แม่รถดัดผมให้ยาย โอเคแล้วเดี๋ยวเรา มาดูตอนที่ยายใส่อะไรไหมคะยาย
ใส่เกลือนิดนึง
อ๋อยายใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือน้อยหนึ่ง
พี่ใบเตยชอบกินมากๆเลยนะคะเนี่ยปกติให้แม่รถทำให้แม่รถทำข้าวไปเก่งพี่เตยยังว่าอร่อยวันนี้ให้ยายทำใส่พี่เตยจะกินข้าวเยอะแน่ๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหลังจากที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยายก็สับกระดูกหมูให้เป็นท่อนๆ เดี๋ยวเราไปดู
ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปไหม
ระวังมือแม่ กระดูกหมูท่อนใหญ่มาก เดี๋ยวตอนนี้นะคะยายสับกระดูกหมูอยู่เราไปดู หน่อไม้กันแต่กี้แม่รสชิมแล้วนะคะยายบอกว่าให้ต้มอีกนิดนึงมันออกขมยังขมนิดหน่อย
ถ้าไปได้นั้นไม่ขมเลยเนี่ย เป็นใน
นี่ หน่อไม้ไผ่ตรงใช่ไหมยาย
ตรงไปตรงไม่ต้องไปนี่เลย
อันนี้หน่อไม้จากสวนค่ะเราต้ม
มีพริกไทย
ตอนนี้ ยายทำอะไรนะคะ
จะตำเครื่องหมักหมูกระดูกหมูต้มหน่อไม้
ปกติ ค่ะยายบอกว่าปกติต้องมีอะไรนะคะ
กบ มีรากผักชีมีพริกไทย ตำสามเกลอให้ละเอียดแล้วหมักหมู
อ๋อ
ด้วยซีอิ๊วขาว
แต่วันนี้เราไม่มีนะยายเนาะ
วันนี้ไม่มีก็ใส่ไป
<laughs>
ทำไปมั่วๆ
เราไม่มีเราก็ไม่ใส่นะคะโควิดระบาดเราจะไม่ค่อยออกไปไหนนะคะทำเท่าในสิ่งที่มีในบ้าน
ซีอิ๊วขาว
นี่ใส่อะไรคะยาย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวกระเทียมตำ
น้ำตาลนิด
นี่ตอนแม่รสทำนะคะแม่รสไม่ได้หมักกระดูกหมูเลยค่ะทุกคน อันนี้ยายหมักด้วย
ต้องหมัก หมักไว้ต้มน้ำให้เดือด
หมักแล้วก็หอม
ต้มน้ำเดือดก็เอานี่ใส่ไป หน่อไม้ใส่ มันจะหอม
นี่นะคะทุกคนยายก็จะมีปลาหมึกแห้งแล้วก็กุ้งแห้งแล้วก็เห็ดหอมนะคะ อันนี้เป็นสูตรของยายเลยนะคะเป็นสูตรของ
หมูหมักเนี่ย
แล้วก็นี่มาดูหมูหมักกัน แล้วก็หมูหมักอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่สูตรยายนอมนะคะแม่รสกินตั้งแต่เด็กๆนะคะ อร่อยมากไปทำกินเองก็ไม่อร่อยเท่าของยายทำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เตยจะว่ายังไงระหว่างแม่รสกับยายนอมนะ ตอนนี้นะคะยายก็ เอาน้ำมาตั้งแล้วก็ปรุงซีอิ๊วขาวนะคะ อย่างเดียวอย่างอื่นยายยังไม่ได้ปรุงนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน ตอนนี้ยายใส่กระดูกหมูไปแล้วนะคะ เอาหน่อไม้ที่ต้ม เสร็จเรียบร้อยใส่ลงหม้อ แล้วเราก็จะมาเคี่ยว ให้กระดูกหมูสุกนะคะแล้วเราก็มาชิมรสชาติยายยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมคะ มีใส่ซีอิ๊วขาวไปอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูกัน
โอ้โหนี่เขาหั่นครึ่ง
โอ้ไม่ย่อย
บางทีก็ลำบากหั่นครึ่ง
ตอนนี้
ไม่ย่อยแล้วมันไป อืดใน
ยายหั่นเห็ด
ลำไส้ ไม่ย่อย
ตอนนี้ยายใส่เห็ดหอมไปแล้วค่ะ เห็ดหอมยายก็จะใส่ หั่น เห็ดหอมดอกหนึ่งก็สี่ห้า ชิ้น4ชิ้น พอตอนแม่รถทำแม่รถหั่นครึ่งพ่อหน่องบ่นมากเลยค่ะอันนี้ยายบอกต้องหั่นนะคะแม่รถไม่รู้ค่ะแม่รถก็หักครึ่งเลยค่ะ ตอนนี้
แช่น้ำล้างให้สะอาด
ยายก็ใส่
กุ้งแห้งลงไป
กุ้งแห้ง ไม่น่ากินอ่ะ ยายมีปลาหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึกก็หั่นใช่ไหม
แล้วก็ล้างลงมาดูอีกเที่ยว เราไม่เดือด
ต้องรอเดือดก่อนใช่ไหมยายแล้วก็จะปรุงรสใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันรสมันได้รสแล้วแหละแต่มันยัง
เดี๋ยวเรารอเดือดนะคะแล้วมาชิมกัน ทุกคนตอนนี้แม่รถไม่อยากจะแบบอยากให้คลิปวิดีโอมีกลิ่นได้กลิ่นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เก็บ กลิ่นของต้มจืดหน่อไม้หวานหน่อไม้นะคะ จากสวนลุงดา คือมันหอมมากหอมมากเลยนี่ขนาดว่าที่บ้านยายนะคะ ไม่มี พริกไทยกับรากผักชีนะคะ แต่แบบมันหอมแบบหอมจริงๆอ่ะหอมหิวข้าวเลยอะค่ะทุกคน อือหือ อ้ายแม่รสชิมอร่อย อือหือ อ้ายสดชื่น หิวข้าวหิวข้าว แต่ว่ายายบอกว่าต้องต้มให้เปื่อยก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ หอมไปทั้งห้องครัวเลยค่ะทุกคนหอมจริงๆค่ะ เราจะให้ดู โอ้ยเดี๋ยวพอสุกแล้วนะคะ จะให้พี่เตยน้องใบตอง ชิมให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาชิมกันเลยนะคะ ต้มจืดหน่อไม้นี่
อันนี้ฝีมือของยายนะคะ
ใช่แล้ว
หน่อไม้ก็หน่อไม้จากสวนลุงดานะคะ
ใช่ ก็คือหอมมากค่ะทุกคน กลิ่นหอมมาก ออกร้อน
เขากำลังถ่ายคลิป ไอ้ ต้ม
หน่อไม้อ่อนมาก
ไม้กัน
หน่อไม้สดมากใช่ไหมคะแล้วก็อ่อน คือหน่อไม้นี้เราตัดเมื่อเช้านะคะ ตัดเมื่อเช้านี้เองแล้วก็ ยายก็ทำให้เรากินตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อร่อยมากอร่อยกว่าแม่รสทำไหมคะ อร่อยกว่าเยอะ นะสูตรนี้นะคะ ทุกคนก็ทำตามยายได้นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย